ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะตอบว่ายังไงเมื่อโดนเกรียนคีย์บอร์ดแชทมาด่านะครับ ว่าเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะ รับงานคนเดียวลืมพ่อโจแล้วนะครับ
แล้วนะ รับเชิญก็ไปคนเดียว ไม่ให้พ่อไปด้วย แอบไปรับงานคนเดียว
เจ้าถามผู้จัดการสะก่อนว่าเป็นผู้ใดรับงานนั่นพูนผู้จัดการพ่อโจพูน ว่าแม่นคอยรับงานเองคอยก็ถือเขาประจานแล้วเนาะ เงินแล้วก็เป็นผู้เอาผู้เดียวว่าแม่นคอยเอา
เอากูได้กูได้กู หมดชีวิตแกเลยทุกพ่อใจขาดตัวต้องเงินเอาผู้เดียวได้กู บ่มีบังอยู่เลยกูมือนี่
คำตอบของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนนะ อยากให้เกรียนคีย์บอร์ดมาฟังจริงๆเลยสำหรับข้อความนี้ครับ ซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยบอกว่านะครับเขาจ้างหนูแต่หนูไม่ได้เงินนะครับ คนที่ได้เงินเนี่ยคือบอสโจ มาถามซิว่าใครคือผู้จัดการใช่ไหมครับ น้องก็บอกว่าคือพ่อโจนั่นเองทำให้พ่อโจแบบว่าต้องหลบหน้าเลยนะ แบบนี้นะทุกคนเรียกได้ว่าเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยเข้ามาถามแบบนี้ครับทุกคนได้ฟังคำนี้ไปก็คงจะจุกอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับข้อความนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องนะครับก็คงจะหมดความอดทนจริงๆครับกับข้อความเหล่านี้ครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่านะคือถ้าหนักเกินไปเนี่ยน้องก็ออกมาตอบโต้บ้าง อันนี้อุ้มอิ่มไม่ได้เห็นว่า จะมีผลเสียอะไรต่อน้องครับทุกคนคือเรามองว่าบางทีเนี่ยคนที่รอปั่นป่วนคนที่จ้องทำลายมีจริงต้องบอกแบบนี้และ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรอเป็นเกราะคุ้มกันให้น้องก็มีจริงครับ เมื่อน้องเจอคำถามอะไรแบบนี้ทุกคนพร้อมที่จะไปฟาดฟันแทนน้อง ทุกคนพร้อมที่จะปกป้องน้อง แฟนคลับอุ๋งอิ๋งยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับ ยังอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้เหมือนเดิม แต่คนที่จ้องทำลาย1เลยอิจฉา2เลยอุ๋งอิ๋งดังมากนะครับได้มาลัยทุกคืนคอยจ้องที่จะอิจฉาครับคนกลุ่มนี้มีแน่นอนครับและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับน้องเนี่ยได้พูดแบบนี้ไปเนี่ยน่าจะทำให้คนที่เข้ามาด่าน้องเข้ามาว่าน้องเนี่ยเข้าใจแล้วนะกับคนบางคนบอกว่าดังแล้วลืมตัวดังแล้วหยิ่งต่างๆนานาครับทุกคนนะคือมันมีนะครับกลุ่มนี้คือมีมากๆบางคนบอกว่าไม่อยากให้อิมเอามาจับเป็นประเด็นใช่ไหมครับถ้าไม่เอามาเป็นประเด็นทุกคนเห็นไหมล่ะครับน้องก็เจอแบบนี้อยู่ดีน้องก็ต้องออกมาพูดเองอยู่ดีเราเป็นด่านแรกที่เป็นเกราะคุ้มกันให้กับน้องดีกว่าครับทุกคนป้องกันคนกลุ่มนี้เข้าไว้ครับเวลาถ้าเข้ามาป่วนคือช่วยกันสแปมเลยทันทีนะครับใน ช่องทางไหนก็ได้ที่น้องอุ๋งอิ๋งเล่นโซเชียลครับทุกคนถ้าทำแบบนี้น้องก็จะไม่เห็นข้อความก็จะทำให้ คือร่วมใจกันสแปมคือเคยมีแล้วนะคือเคยมีแล้วที่แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ร่วมใจกันสแปมนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจปลอมหรือว่าคนที่เข้ามาด่าน้องนะครับทำให้ Facebook เหล่านั้นเนี่ยปลิวไปแบบนี้มีมาแล้ว อย่างช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองที่โดนบุญเพ็งใช่ไหมครับเข้ามาต่อว่าอุ้มอิ่มเข้ามาต่อว่าน้องนะครับในช่องอุ้มอิ่มนะครับแล้วที่ทีเนี้ยแฟนคลับทุกคนไปรวมใจกันสแปมจนทำให้เฟซเนี้ยแบบเด้งหายไปในทันตาเลยแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเยอะนะครับอุ้มอิ่มมองว่าเราช่วยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ปลอมเพจปลอมอะไรต่างๆตอนนี้คือปลิวค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำออกมาใหม่ค่อนข้างเยอะครับอย่าเล่นกับพลัง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเราต้องบอกแบบนี้ครับน้องน่ารักเสมอครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ถ้าใครไม่น่ารักกับน้องน้องก็ไม่น่ารักด้วยอย่างเมื่อคืนนี้น้องก็ได้บอกเหตุผลแบบเชือดนิ่มๆเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้มีอารมณ์อะไรอุ๋งอิ๋งคือพูดแล้วน้องก็หัวเราะไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพูดแบบจริงจังแบบโมโหนะครับน้องพูดแล้วน้องก็หัวเราะไปด้วยนะครับแต่พ่อโจก็หัวเราะเหมือนกลายเป็นคอนเทนต์ซะมากกว่านะครับน้องก็พูดแบบหยิกเหมือนหยิกอ่ะเหมือนหยิกแกมหยอกนะครับทุกคนเนาะบอกว่าที่เขาเชิญหนูไปเนี่ยเขาไม่ได้เชิญพ่อโจไปเขาบ่เอาเล่าแม้นะครับอุ๋งอิงพูดแบบนี้ว่าเขาบ่เอาพ่อโจแม้นะครับคือเขาจะเอาแต่อุ๋งอิงนะครับนึกออกไหมฮะทุกคนนะอันนั้นคือเป็นแบบนั้นก็คืออันนี้คือด้วยอาจจะเป็นด้วยงบเจ้าภาพด้วยที่อยากได้อุ๋งอิงคนเดียวที่ไหวแค่อุ๋งอิงคนเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเอาทางด้านบอสโจไปอีกเนี่ยก็อาจจะต้องจ่ายมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะฮะอันนั้นคือเป็นทางของเจ้าภาพไปเนาะแต่ละคนแต่ละบุคคลเนี่ยก็แตกต่างกันไปที่จ้างอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจถ้าคู่แพ็คคู่เนี่ยก็อาจจะ ต้องเปย์มาอีกหน่อยนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะอุ้มอิมมองว่าน้องรับงานแบบนั้นคือเหมือนกับน้องไปช่วยซะมากกว่าเป็นงานของพ่อช้างไหมครับทุกคนเนาะเป็นงานของพ่อช้างใช่ไหมฮะของศรีสะเกษสร้างบ้านนะ คือถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมครับหรือว่ามีหลายงานนี้ไม่แน่ใจนะครับก็เดี๋ยวเรามานะครับเดี๋ยวเรามารอกันว่า น้องเวลาน้องไปรับงานเนี่ยถ้าเวลาน้องเจอคอมเมนต์แบบนี้ทุกคนรอเลยรอสแปมคือคอมเมนต์แบบนี้มีแน่นอนมีแน่นอนครับทุกคนบางทีไม่ใช่คนประเทศไทยบางทีเป็นคนประเทศเพื่อนบ้านอันนี้เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นประเทศไหนแต่ว่ามีแน่นอนคนกลุ่มนั้นมีแน่นอนอุ้มอิ่มสัมผัสมาแล้วและในแอปพลิเคชัน TikTok อุ้มอิ่มก็โดนมาแล้วครับคือพูดถึง คนประเทศหนึ่งแล้วก็มาโจมตีเรานะครับแล้วก็มาด่าน้องอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มก็เลยเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงคนต่างประเทศดีกว่าเพราะว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้โด่งดังอะไรด้วยนะครับก็ตามนี้นะครับทุกคนสำหรับคือเอาจริงทุกคนอุ้มอิ่มก็คืออยู่อย่างที่บอสโจบอกว่าการอยู่บนโซเชียลเนี่ยต้องอยู่กับมันให้ได้จริงๆนะอุ้มอิ่มอยู่กับมันคือทุกวันนี้ทุกคนนึกออกไหม อุ้มอิ่มเวลาเจอคอมเมนต์ลบๆหรือเข้ามาด่าอุ้มอิ่มขำนะครับไม่ได้แบบนั่งเครียดเหมือนแต่ก่อนแล้วทุกวันนี้เจอคอมเมนต์ที่เข้ามาด่าเรา คือบางทีตามด่าแม้กระทั่งคลิปเรานะครับ อย่างคลิปที่อุ้มอิ้มทำออกมาล่าสุดร้องเพลงคู่กับพี่ตีชัยณรงค์อุ้มอิ้มร้องคู่กับเหมือนกับว่า cover พี่ตีชัยณรงค์แล้วพี่ตีนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยฮะคนเข้ามาด่าครับก็คือไม่ใช่คือพอไปส่องดูแล้วเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะครับไม่ใช่คนไทยเป็นคนเพื่อนบ้านนะฮะก็แบบ มาด่าเราว่าร้องให้พ่อเราฟังเหรออะไรแบบนี้ครับทุกคนคือเข้ามาด่าแบบนี้เลยนะคือเขาน่าจะโกรธเราหรือว่าแค้นเราที่แบบเราไปว่าศิลปินที่เขาชอบอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้สนใจครับคืออ่านแล้วก็ขำไปนั่นเองคือถ้าทำแบบนี้ได้ก็จะ happy แล้วก็อยู่กับโซเชียลได้ไม่ได้เก็บมาคิดมากอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่บนโลกโซเชียลเนาะ ขอให้อยู่แบบ มีสติอะครับทุกคนต้องมีสติจริงๆเพราะว่าหนึ่งเลยคนสนับสนุนเราอยู่บนโลกโซเชียลอุ้มอิ้มจะไม่ค่อยด่าไม่ค่อยว่าใครถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆนะครับคือ FC รู้เลยคือเรารู้เลยนะถ้าเขามาคอมเมนต์ตำหนิเราติเพื่อก่ออันนี้เรารู้เลยแต่ว่าถ้ามาติเพื่อทำลายแบบนี้อันนี้เราก็รู้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ฝากด้วยคนที่คอมเมนต์ เหมือนกันนะครับที่แบบคอยตำหนิคนนั้นคนนี้บางทีเขารู้ว่าคุณใช่ FC เขาหรือเปล่าหรือไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเตรียมตัวนะครับบางทีเขาอาจจะฟ้องได้หรือบางทีเขาอาจจะให้ FC แฟนคลับของศิลปินท่านนั้นน่ะมาช่วยกันสแปมได้แล้วบัญชีคุณก็จะคือ พอโดนสแปมปุ๊บครับทุกคนผลเสียที่เกิดผลพวงตามมายังไงคุณไม่สามารถทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชี Facebook อะไรได้อีกนะครับจะเป็นแบบ บัญชีที่ล่อแหลมนะครับแม้จะไปสมัครมาใหม่ใช้อีเมลใหม่แต่ AI ตรวจสอบครับมีความใกล้เคียงจะไปตั้งอีเมลใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็ต้องใช้บัตรประชาชนยืนยันอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วอย่าหาทำนะครับอย่าหาทำอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้น้องก็ชี้ชัดไปแล้วว่าอุ๋งอิ๋ง มีเจตนารมณ์แบบไหนนะครับกับในเรื่องของการรับงานคนเดียวนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิมข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ